สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้สิ่งเป็นสินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ซุปแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ เป็นมีดใบข้าวปลายแหลมนะครับ สันจะหนาห้ามิลนะครับ กว้างสองนิ้วนะครับ เป็นมีดใบข้าวครับ คมยาวสิบนิ้วครับ เหมาะมือครับ ครับ มีฝักท่อ พี วี ซี แถมให้ เชือกรัดเข็มขัดนะครับ ท่าน ท่องเที่ยวเดินป่านะครับ เจาะรูให้ สองรูนะครับ เป็นด้ามไม้พยูงนะครับ ลายแดงดำสวยงาม ใส่หมูทองเหลืองให้หก สองสี่ห้า โมเสสหนึ่งมีร้อยเชือกหนึ่งนะครับ สวยงาม ท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามได้ครับ มีบริการเก็บปลายทาง ครับ นี้ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พร้อม มีบริการเก็บปลายทางนะครับ สนใจโทรมาได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ ท่องเที่ยวเดินป่า พกพาไปได้เลยครับ ฟันไม้ได้ครับ ครับขาดครับ หลังจากฟันไม้ขาดแล้วดูคมครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ หน้าไม้พยุงเป็นไม้มงคลด้วยนะครับลายแดงดำสวยงาม ครับ ยาวห้านิ้วครึ่ง อาจจะแหลมนะครับปลายข้าว ใบข้าวเลยนะครับ สนใจโทรมาได้เลยครับขอบคุณครับ